สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ครับ
Movies Gang นะครับ แก๊งของคนรักหนังครับ
ใช่ครับ
เป็นประจำอย่างนี้นะครับ ที่ช่อง True Life ที
ใช่แล้ว
วี Lifestyle ที วี ที่คุณสั่งได้นะครับผม
ที่คุณสั่งได้
ที เจ กดนะฮะกรกฎจันทูลครับ
ครับ และที่เจเบียร์ครับกฤษดาพัฒน์สิริกิจสวัสดิ์ครับผม
ถูกต้องแล้วครับ อีกหนึ่งช่องทางครับ
อืม ใช่นะคือช่องทางทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ แค่เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ ที่ movie dot true life dot com ก็สามารถไปดูเรียกได้ว่าดูรายการของเราได้
อืม
ทุกแบบทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถดู on air ย้อนหลังได้ด้วยครับ
ถูกต้องแล้วครับ ตอนนี้นะฮะก่อนอื่นเลยก็ขอพูดถึงนะครับกิจกรรมดีๆนะครับจาก Major Cineplex และ อี จี วี ทุกสาขาเนี่ยนะครับเขามีบัตรชมภาพยนตร์ครับมาแจกให้ทุกคนซึ่งสามารถดูได้ทุกเรื่องนะครับผมแจกกันฟรีๆครับทุกสัปดาห์
อืม
สัปดาห์ละ ห้ารางวัลนะครับรวมสิบที่นั่งมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเพียงแค่ตอบคำถามง่ายๆผ่านทาง
ใช่
เอส เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับซึ่งสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าช่องทางใหม่ล่าสุดในการซื้อตั๋วหนังของ
อืม
Major Cineplex คือช่องทางใดนะครับเพียงแค่พิมพ์
ใช่ โอ้โห
เอ็ม โอ ครับแล้วตามด้วย เอ็ม เจ นะครับผมก็คือ Major Cineplex นะฮะแล้วส่งคำตอบของคุณมาที่สี่
อ่า
เจ็ด หก สี่ แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับก็คือกิจกรรม ที เจ สั่งได้นะครับผมแค่คลิกเข้าไปที่
อืม
movie dot true life dot com slash movies gang นะครับผมสามารถเข้าไปพูดคุยกับพวกเราได้นะครับรวมไปถึงนะฮะวันอาทิตย์
ครับผม ครับ
มันจะมี movie question ครับก็สามารถเข้าไปเพจแบบว่าโพสต์คำถาม
อืม ครับ
ที่จะถามคุณหมอเอาไว้ได้นะครับที่เพจกิจกรรมนี้นะครับ
ใช่ครับ มาถึงหัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเราวันนี้ดีกว่านะครับ ที่ถามว่าหนังไทยเรื่องไหนที่คุณภูมิใจเสนอ
อืม อืม
นี่ ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับเรานะครับ ก็แค่พิมพ์ เอ็ม โอ นะครับผม แล้วก็ตามด้วยข้อความว่าจะอยากได้ภาพยนตร์อะไร
เว้นวรรคนิดนึง
อ่า เว้นวรรค
ให้พอสวยงามเดี๋ยวคุณครูปานีจะตี
คุณครูปานีด้วยนะ
ใช่
แล้วส่งมาที่ สี่เจ็ดหก สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ภาพยนตร์ไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมชอบเรื่อง The Letter นะฮะเพราะว่าดู
อืม ชอบส่งจดหมาย
ด้วยแล้วก็ <laughs> คือดูแล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งเราอายุมากขนาดนั้นน่ะ
อืม
ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ในเร็ววันนี้ <laughs> ก็อาจจะอยากจะแบบเอออยากให้มีคนที่รักเราขนาดนั้น
อืม
อยู่จริงๆบนโลกนี้
ของผมนี่ต้องอารมณ์ว่ามืดๆขนาดนี้ต้องแม่นาค
อืม ว้าวพี่หมอ
<laughs> ยืนแขนกันเลย
ค่ะ เออนะฮะ
ขนาดนั้นเลยนะ
นะฮะก็เป็นว่านะครับของคุณนะครับเป็นเรื่องอะไรนะครับก็แค่พิมพ์
ครับผม
เอ็ม โอ เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ เจ็ด หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ จะรีบไปไหน
อ่า ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ แอปพลิเคชันนะครับ My Movie ที
ครับ
วี นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้คุณกับหนังได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลายี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงไม่ไปไหนเลย ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมนั่งนอนยืนหรือว่าเดินนะครับ หรือแม้กระทั่งทำกับข้าวแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวอยู่
ครับผม ก็สามารถที่จะโหลด My Movie ที วี ได้
อืมนะครับแล้วก็ดูหนังไปด้วยได้นะครับ
ครับ
แค่เข้าไปที่ movie dot true life dot com นะครับคลิกไปที่
ครับผม
section movie on demand นะครับเมื่อการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
เขาก็ให้เราดูฟรีถึง
เจ็ด วันเรียก
เป็นการทดลอง
ใช่ เรียกได้ว่าคุ้มมาก ๆ อยากจะให้ดาวน์โหลดกันมาใช้นะครับผม ก็สามารถดูทั้งทีวีได้ ห้าร้อย กว่าช่อง
ใช่แล้ว
ดูหนังกันแบบจุใจจริง ๆ เลยนะครับผมกับแอปพลิเคชัน
อืม
My Movie ที
My Movie ทีวี
วีครับอืม
มีกันหรือยังล่ะจ๊ะ ถ้ายังไม่มีก็รีบไปสมัครนะ
นั่นสิ
แต่ว่าตอนนี้พาทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
ไปดูในช่วง Now Showing ก่อนเลยดีไหม
ใช่ครับ
จะได้รู้นะครับว่ามีอะไรบ้างในรายการของเราครับ
และมิเชลโรดริเกสนะครับผมกลับมาใน The Fast and Furious หก ครับ
ครับ ข่าวที่สองต่อเลยครับ
ใช่ครับ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างนะครับของปิรันย่า ทรี ดี ดี นะครับ ที่เรียกได้ว่าปล่อยมาแบบที่จะมาขย้ำคนอีกอี้กภาคหนึ่งแล้วฮะ
เอ ย เป็นเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
และแน่นอนนะครับกับโปสเตอร์แบบคลาสสิกนะครับจาก The Avengers ครับ
และคลิปใหม่นะครับจาก Men in Black ทรี ครับ
และในช่วง Movie Insight นะครับก็จะได้ร่วมกันนะครับแสดงความยินดีนะครับกับผลการประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับ ช่วง Mini Theater นะครับ สัปดาห์นี้พบกับ Zero นะครับ Animation Stop Motion
อืม
ที่กวาดรางวัลนะครับ มาแล้วกว่า สี่สิบ รางวัลนะครับ ผมเรียกได้ว่ามันกวาดมาเยอะจริงๆน่าดูมาก
น่าดูนะ
ๆ ครับผม
เออนะครับ นานๆนะฮะจะมี stop motion ได้รางวัลเยอะขนาดนี้ เอาเป็นว่านะครับ
อืม
คุณผู้ชมก็รอดูตลอดทั้งรายการของเราละกันนะครับ
ครับ
ใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนช่องหนีไปไหน หยิบรีโมทนะฮะ
อืม <laughs>
ถ้าคุณแม่หยิบรีโมทคุณพ่อตีมือเลยนะครับ
บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนนี่แต่ต้องรอดูนะฮะ
เออ อย่าเพิ่งเปลี่ยน
รายการของเรานี่มีแต่
ปรากฏเราทำให้เขาตีกัน
<laughs> ขนาด
บ้านแตกเลย
ไม่ใช
อย่าทะเลาะกันแล้วกันนะครับ
่
เอาเป็นว่านะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มา update ข่าวกันในช่วง Movie News Update ครับ
ครับ
ไม่นานเกินรอครับ